ล่าฆาตกรที่ยิงเสแดงตายครับเพราะฉะนั้นปีห้าสามเนี่ยและตลอดมาเลยตั้งแต่ปีสี่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยข้อแรกที่เขายัดข้อหาใส่คนเสื้อแดงก็คือว่ามีกองกำลังติดอาวุธและใช้ความรุนแรง
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือยัดใส่คนเสื้อแดงว่าไม่จงรักภักดี
จงรักภักดี
ปีห้าสามนี่ก็ชัดเจนนะออกมาเป็น
อืม ผังล้มเจ้า
ผังล้มเจ้าแล้วแถลงกันเป็นตุเป็นตะแล้วแถลงกันซ้ำซ้ำซากซากไม่รู้ว่ากี่วันต่อกี่วัน
ค่ะ
แล้วมาพอภายหลังเหตุการณ์นะครับจับพวกผมเข้าไปในอยู่ในคุกแล้วผมก็ทราบมาจากตอนที่อยู่ในคุกอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับอาจารย์ยิ้มสุธาชัยยิ้มประเสริฐเข้าไปฟ้องฮะ เข้าไปฟ้องว่ามันไม่จริงอ่ะมันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีมันเป็นเท็จอ่ะ
ค่ะ
นะฮะอาจารย์ยิ้มก็เลยไปฟ้องศาลท่านก็เป็นหลักการของศาลนะท่านก็อยากจะให้ประนีประนอมก็เรียกมาประนีประนอมยอมความกันอาจารย์ยิ้มก็ยอมนะฮะสุดท้ายเนี่ยใครฮะไก่อูฮะ
อืม
สรรเสริญแก้วกำเนิดฮะต่อหน้าศาลฮะไปจดบันทึกฮะว่าคนที่มีชื่อปรากฏอยู่ในผังล้มเจ้าเนี่ยแท้ที่จริงแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการล้มเจ้าเลยแต่เป็นการโยงให้เห็นถึงความสัมพันธ์เท่านั้นเองสุดท้ายกลายเป็นว่าเรื่องโอละพ่อ
อืม ค่ะ
ผังล้มเจ้าเป็นเรื่องเท็จมาวันนี้เอาอีกแล้วฮะ คุณแอนครับผมจำได้นะ
อืม
วันแรกเนี่ยมีระเบิดตูม ตูมป๊บเนี่ยนะฮะไอ้สองลูกเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
แรกสุดเขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาเรียกหม้อแปลงไฟระเบิด
ค่ะ
แรกสุดนะฮะแต่พอถัดมาสักประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเขาบอกไม่ใช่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 หม้อแปลงไฟระเบิดมันมีไปป์บอมสองลูกระเบิดขึ้นแล้วก็หม้อแปลงไฟถึงจะระเบิดนะต่อมาแถลงข่าวถัดถัดถัดต่อมานะฮะ
ค่ะ
บอกว่าเออไม่รู้ว่าใครทำ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครทำนะแต่ถัดต่อมาวันนั้นเช้า วันนั้นมันเกิดเหตุประมาณสักสองสามทุ่มตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้ติดตามข่าวผมอ่านหนังสือหนังหาอะไรต่างๆเสร็จแล้วผมก็เข้านอน
ค่ะ
แล้วผมก็ตื่นเช้าฮะประมาณตีสี่ตีห้าผมก็มาติดตามข่าวจากสื่อต่างๆเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยในเช้าวันนั้นนะฮะผมเองดูข่าวนะผมเชื่อว่าผมจำไม่ผิดนะฮะ ผมเชื่อว่าผมจำไม่ผิดถ้าผิดเนี่ยผมอยากให้พลตำรวจเอกเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงออกมาแถลงโต้ตอบผมได้ นะข่าวเขามีคำแถลงจากตำรวจที่เกี่ยวข้องตอนแรกบอกว่าหม้อแปลงไฟระเบิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อมามีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกไม่ใช่หม้อแปลงไฟระเบิดมันมีไปป์บอมระเบิดต่อมาดูเหมือนจะเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าไอ้ระเบิดดังกล่าวมันคล้ายๆกับที่เกิดขึ้นที่มีนบุรี
ค่ะ ค่ะ ใช่
ตั้งแต่วันแรกแล้วครับ
อืม
ผมก็ตามข่าวมาตลอดตั้งแต่ตามข่าวมาตลอดเพราะผมก็ เอะใจขึ้นมาเอ๊ะถ้าคุณลากไปหา มีนบุรีนี่แปลว่าคุณพยายามที่จะยัดนะครับเอาอุจจาระมาขว้างใส่คนเสื้อแดงแล้ว
มีนบุรี อ่า
คนเสื้อแดงไม่รู้อีหนูอีเหน่เลยก็ถูกอุจจาระนี่โยนใส่โครมเบลเลอร์เหม็นคลุ้งไปทั้งหมดแล้วกว่าจะเอาเอาน้ำมาล้างให้มันหมดตัวเนี่ยโหคงจะสารวนกันน่าดูเลยนี่คุณกำลังจะเริ่มทำอะไรครับคุณกำลังจะเริ่มทำศึกสงคราม
อืม
กับคนเสื้อแดงใช่ไหมครับแล้วตอนหลังๆนี่ไปกันใหญ่เลยนะ
ค่ะ หนักเลยค่ะ โยงไปถึงสมานเมตตาแมนชั่น แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เรื่องของระเบิดที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นทางการเมือง และจุดสังเกตก็คือว่ามีเศษตะปูกับเศษแก้ว มันคล้ายกับที่มีนบุรีกับที่สมานเมตตาแมนชั่นพยายามจะโยง
คือผมจำได้นะถ้าไล่เลียงลำดับขั้นของสงครามข่าวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แรกสุดเนี่ยเขาบอกว่าไม่มี ซี ซี ที วี
ใช่ค่ะ
จับภาพอะไรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ผ่านไปรู้สึกจะประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง
ค่ะ
ผ่านไปประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
ทันใดนั้นเองก็มีภาพชายสวมเสื้อขาวสองคนคนหนึ่งนั่งอยู่ที่หน้าร้านที่เป็นบานบานเหล็กเลื่อนนะครับปิดเลขชายคนหนึ่งก็นั่งใกล้ๆกับไอ้ตู้โทรศัพท์หรืออะไรประมาณนั้นนะครับแล้วบอกว่าเนี่ยชายสองคนนี้น่าสงสัยแล้วไปจนถึงขั้นบอกว่ารูปหล่อเหมือนดาราดังคนหนึ่งซะด้วยซ้ำไปพยายามโยงให้ได้แล้วทำไมวันแรกคุณบอกไม่มี
ค่ะ อืม
ซี ซี ที วี
ใช่ บอกว่าเป็นพื้นที่เอกชน
อ่า
อ่า ทางกทมเนี่ยก็เลยไม่ได้ติด
อ่าแล้วมันยังไงเกิดอะไรขึ้นนะฮะ <laughs> ตอนแรกคุณบอกนะแถลงข่าวขึงขังเลยนะไม่มี ซี ซี ที วี เพราะตอนนั้นนี่กระแสข่าวมันดังมากเลยว่าเอ๊ะมันเป็นไปเพื่อทำให้ยืดอายุกฎอัยการศึกหรือเปล่า
ค่ะ
เพื่อสอดรับกับมันไม่มีภาพข่าวอะไรเลยมันไม่มีซีมันไม่มี ซี ซี ที วี มันจับอะไรดมไม่ได้เพราะนั้นก็ขอให้เรื่องมันเป็นเรื่องที่หายไปในสายลมเลยหายไปใช่ไหมแต่พอมาคุณตั้งหลักได้ป๊บเฮ้ยพยายามที่จะเล่นงานคนเสื้อแดงหรือเปล่าโยนอุจจาระกองนี้ไปให้คนเสื้อแดงหรือเปล่าก็เลยมีภาพออกมาผมถามว่าทำไมมันแถลงข่าวขัดแย้งกันอย่างเงี้ย โดยสิ้นเชิงเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เวลาข่าวนี่นะครับมันผ่านไปตั้งสี่แปดชั่วโมงนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าเกือบสี่แปดชั่วโมงฉันใดก็ฉันนั้นนะฮะ ก็คือเรื่องแถลงการปลอมเนี่ยผมก็ตามข่าวเหมือนกันนะคืนนั้นผมก็นอนแต่หัวค่ำเหมือนกันเพราะว่าผมอ่านหนังสือฮะแล้วก็ผมก็มาติดตามข่าวตอนเช้าผมไปนั่งดูเนี่ยผมก็ตกใจในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการเนี่ยเขาบอกขอโทษนะฮะที่มีการแพร่ภาพไปนะแพร่ภาพไปในอินเทอร์เน็ตผู้จัดการเขาพิมพ์เองขอโทษเนี่ยขออภัย
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าเป็นแถลงการปลอมแสดงว่าแพร่ไปแล้วครับ
ใช่ค่ะ
แพร่ไปกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแพร่ไปความผิดสำเร็จแล้วครับถ้าความผิดสำเร็จแล้วนี่นะฮะ ไม่ลงโทษเลยฮะ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยนะฮะถูกฆ่าตายถูกข่มขืนไปเนี่ยอาชญากรเขาบอกว่าขอโทษนะไปกราบเท้าคุณแม่คุณพ่อนะหายไหมฮะ
อืม ยอมความกันไม่ได้ใช่ไหมคะ คดีอาญา
ไม่ได้ครับไม่ได้นี่หนึ่งหนึ่งสองนะฮะ
อืม
แล้วก็ผิดคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับเป็นคดีอาญาด้วยนะครับ
ค่ะ
คดีอาญาคือคดีที่เป็นอาญาของแผ่นดินยอมความกันไม่ได้อ้าวแล้วทำไม หนังสือพิมพ์ผู้จัดการไม่โดนนะฮะ แล้วตอนแรกนี่นะพอหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนี่นะครับเขาแถลงขออภัยถัดมาเนี่ยรู้สึกจะประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือประมาณนั้นนะเขาเลยพาคนของเขาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามีการไปปรึกษาหรือไปเตรียมกันหรือไปหารือกันหรือเปล่าผมไม่รู้ทั้งสิ้นผมก็ติดตามข่าวอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้พาคนของเขาที่ดูแลเว็บไซต์ของเขานะไปที่โรงพักไปแจ้งความนะครับและจะกล่าวขอโทษแล้วก็ลงโทษคนนี้แล้วโดยการตัดเงินเดือนไปห้าสิบ
อืม ค่ะ ค่ะ ครึ่งหนึ่ง
เปอร์เซ็นต์แล้วขณะเดียวกันก็คือถอดออกจาก
ใช่ค่ะ
ตำแหน่งหน้าที่ในการที่ดูแลเว็บไซต์
ใช่เป็น webmaster นะคะ
แค่นั้นพอไหมครับ
อืม
แค่นั้นถ้าเป็นอย่างนั้นมันเป็นคดีแพ่งนะฮะมันไม่ใช่คดีอาญานะครับ
ค่ะ
ดังนั้นแปลว่าหนึ่งหนึ่งสองนี่เป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่งฮะผมก็เลยสงสัยนะฮะเป็นคดีความมั่นคงหรือเป็นคดีเอกชนฮะความเสียหายต่อเอกชนเป็นเป็นอย่างไรกันแน่ครับตำรวจครับตอนแรกนะฮะแล้วบอกว่าหลังจากนั้นนะฮะก็แถลงข่าวติดติดกันมามันคล้ายๆกับกรณีกรณีที่ระเบิดที่พารากอนนะครับตอนแรกบอกว่าไม่มี
อืม ค่ะ
ซี ซี ที วี จับภาพอะไรไม่ได้ในขณะที่กระแสข่าวบอกว่าเฮ้ยทำไปเพื่อต้องการที่จะคงกฎอัยการศึกไว้หรือเปล่าก็เลยมีแบบนี้ออกมาสอดรับและนี่ก็เหมือนกันนะฮะแถลงการปลอมดังกล่าวนี่นะครับพอหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออกมาขอโทษป๊บบอกว่า
ค่ะ
ต้นกำเนิดมาจาก
อืม
ต่างประเทศ
ขออ้างอิงตรงนี้นิดนึงนะคะ จากคำพูดของพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิรินะคะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวว่าเรื่องนี้ค่ะทางสำนักพระราชวังได้ประสานโดยตรง มายังพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้เร่งตรวจสอบหาที่มาโดยเร็วที่สุด โดยเบื้องต้น พบว่าแถลงการปลอมดังกล่าวมีต้นทางมาจากต่างประเทศ นี่เป็นคำพูดของ
มีวันเวลาไหมฮะ มีวันเวลาไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ลงไว้ค่ะ
เห็นไหมฮะแต่ผมจำได้ว่าเนี่ยมันใกล้ใกล้เคียงกับเวลา
อืม
นะที่ผู้จัดการเขาแถลงขอโทษ ใกล้ใกล้เคียงกับเวลาที่ผู้จัดการพาคนของเขาไปแจ้งความที่สน.ชนะสงคราม
ค่ะ
แล้วก็มีไอ้นี่ออกมาแต่ถัดจากไอ้นี่ประมาณสักยี่สิบสี่หรือสี่สิบแปดชั่วโมงเหมือนกันเนี่ยฉับพลันทันใดก็ไปจับมาคนหนึ่ง
ใช่ค่ะจากเพชรบูรณ์นะคะ
ใช่ไหมฮะเป็นนักเขาเรียกนักร้องหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ อ่าใช่ค่ะอ่า
แล้วก็พยายามโยงไปหาคนเสื้อแดง
นักดนตรีประมาณนั้น
ซึ่งคุณตู่เขายืนยันแล้วนะครับว่าเขาเป็นคนเสื้อแดงจริง
ค่ะ
นะแล้วก็ผมก็ไม่ทราบนะรายละเอียดจะเป็นไงก็ไม่ทราบเพราะว่าผมไม่ได้ไปฟังการแถลงข่าวแล้วผมก็ไม่รู้รายละเอียดแต่เอาตามเนื้อข่าวแล้วกัน
ค่ะ
เขาว่าคนคนนี้เนี่ยนะฮะก็คือไปขยายความต่อไม่ใช่เป็นคนเขียนนะฮะ
อ่า เป็นคนแชร์
เป็นคนแชร์ใช่ไหมภาษาภาษาคอมพิวเตอร์เขาเรียกแชร์ใช่ไหมแต่ไม่ใช่เป็นคนเขียนนะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากใช้ตำรวจนี่ไปจับคนเขียนให้ได้เป็นคนเริ่มต้นเนี่ยเป็นคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อืม เป็นคนปลอมเอกสารนี้ขึ้นมา
เออเป็นคนยกร่างอะนะเป็นคนทำอ่ะเป็นคนทำอ่ะไปจับคนทำให้ได้ตอนแรกคุณบอกว่าอยู่ต่างประเทศไงตอนนี้คุณบอกว่าเปลี่ยนใหม่เลยนะคุณบอกว่าอยู่ในประเทศ
ค่ะ อืม <laughs>
ผมก็ไม่รู้นะผมผมยอมรับนะว่ามนุษย์ทำผิดได้องค์กรทำผิดได้
ค่ะ
แต่ทำไมคุณลุกลี้ลุกลนออกมาแถลงตั้งแต่ต้นเลยว่าเอ๊ะคนทำอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
นะแล้ววันนี้นี่ฉับพลันทันใดคุณก็เปลี่ยนทันทีเลยเออแปลว่าคุณไม่อยู่ในร่องในรอยอ่ะ
อืม
ไม่อยู่ในร่องในรอยเหมือนระเบิดนั่นน่ะคุณทันทีเลยบอกว่าไม่มี ซี ซี ที วี แต่ฉับพลันทันใดต่อมาเนี่ยคุณบอกว่ามี ซี ซี ที วี แล้วก็มีภาพแล้วอย่างนี้ผมจะเชื่อคุณได้ยังไงฮะแล้วก็คนทั่วโลกจะเชื่อคุณได้ยังไงเนี่ยผมยังไม่อยากจะท้าความไปเรื่องอื่นนะอย่างเรื่องเกาะเต่านี่นะผมเคยได้บอกแล้วการทำงานตำรวจนี่มีจุดอ่อนมากเหลือเกิน
ค่ะ
แล้วถ้าย้อนหลังไปอีกนะแม่ลูกศรีธนขันธ์นะฮะคุณตำรวจฮะเรื่องอะไรเกิดอะไรเกิดขึ้นกับตำรวจบ้างครับแล้ววันนี้คุณจะทำแบบเก่าอีกหรือเปล่าครับ
อืม
ในวันนี้คุณต้องการที่จะเปิดศึกสงครามกับคนเสื้อแดงงั้นเหรอฮะ
ค่ะ
ผมเตือนฝ่ายที่มีอำนาจทุกฝ่ายนะครับกรุณาอย่าเลยครับ อย่าเลยครับอย่าลั่นกองศึกกับคนเสื้อแดงเลยเพราะคนเสื้อแดงนี่อยู่ในที่ตั้งเรียบร้อยแล้วยินดีให้ความร่วมมือในการที่จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
รอแม่น้ำห้าสายนะครับแล้วก็รอรถแมพสามขั้นตอนอยู่แล้ว
อืม
อย่าเปิดศึกสงครามกับคนเสื้อแดงเลยนะครับผมเตือนไว้ก่อนนะครับผมเตือนไว้ก่อนครับ
ค่ะ อืม ค่ะนี่คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะนี่คือภายในค่ะเดี๋ยวมาเจอภายนอกในช่วงหน้าค่ะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าทางอาเซียนก็มีการรุมประนามเกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ ต่อเราคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปในช่วงสุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมอยู่กับทางนายแพทย์เหวงโตจิราการ และดิฉันกุลธิดาชวนกุลค่ะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคุณหมอทางด้านของกลุ่มนักธุรกิจญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
ได้มีการเข้าพบกับทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
ครับ
เรียกร้องให้คสชนั้นคืนอำนาจการบริหารประเทศให้กับพลเรือน โดยญี่ปุ่นสัญญาค่ะว่าจะลงทุนในระบบโครงสร้างพื้นฐานเป็นการตอบแทน โดยทางสำนักข่าว Japan Times นะคะได้มีการรายงานค่ะว่านายเออิโซโคบายาชิ หัวหน้าสหพันธ์ธุรกิจแห่งญี่ปุ่นนะคะ หรือว่า เคดีอันแรน เคดีอันเรนนะคะ พร้อมคณะเข้าพบกับพลเอกประยุทธ์ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ เพื่อเรียกร้องให้คสชนั้นคืนอำนาจการบริหารแล้วก็การปกครองประเทศให้กับพลเรือนโดยเร็วที่สุดค่ะ
ท่านผู้ชมครับคือขนาดนี้นี่นะครับแรงกดดันจากต่างชาตินี่แรงมาก นะฮะเมื่อวานเราได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่ามีสองประเทศประกาศชัดเจนเตือน พลเมืองหรือประชาชนของประเทศตัวเองที่จะเดินทางมาประเทศไทย
ค่ะ
นะครับก็คืออเมริกากับอังกฤษ
ค่ะ
แต่ว่าถัดจากนั้นเนี่ยถัดจากที่เราจัดรายการนี่นะก็มีอีกสองประเทศนะที่ประกาศเพิ่มเติมคือออสเตรเลียนะ
ค่ะ
กับเยอรมันครับเพราะฉะนั้นท่านคิดดูสิครับว่าการท่องเที่ยวไทยจะไปไงฮะไปไม่รอดแล้วฮะ
อืม
การท่องเที่ยวไทยนี่ดับสนิทนะ และขณะนี้ก็อยู่ในภาวะเงินฝืดเพราะฉะนั้นก็หวังอย่างเดียว ก็คือโปรเจกต์ใหญ่ เมกะโปรเจกต์นี่นะซึ่งว่าไปแล้วเนี่ยเรียนกันตรงๆนะครับว่าคุณคิดเองหรือเปล่าฮะ ผมว่าคุณไม่ได้คิดเองฮะอ้าวถ้าคุณบอกว่ายิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้คิดเองก็ใช่ฮะแต่ยิ่งลักษณ์เขาตัดสินใจฮะแล้วเป็นคนมาอธิบายครับก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูง และอย่างน้ำอีกนะเอาในสมัยยิ่งลักษณ์นี่โดนโจมตีหนักเลยนะว่าสองล้านล้านเนี่ยกู้กันไม่รู้กี่กี่ชั่ว โคตร
อืม
มีศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งถามชัชชาติสิทธิพานุกุลอายุเท่าไหร่
ค่ะ
นะชัชชาติดูเหมือนจะตอบว่าสี่สิบกว่าเขาบอกคุณอยู่ให้ถึงเก้าสิบนะอยู่ให้ถึงวันที่คุณใช้หนี้วันสุดท้ายเอาแล้วทำไมวันนี้คุณไม่มาพูดกับประยุทธ์จันทร์โอชาเลยครับ
ค่ะ
ไอ้นี่มันสามล้านล้านนะไอ้นี่มันสองล้านล้านนะ
ค่ะ
มันเพิ่มมาอีกหนึ่งล้านล้านนะทำไมท่านศาลรัฐธรรมนูญท่านไม่ได้มาชี้หน้าถามประยุทธ์จันทร์โอชาว่าคุณอายุเท่าไหร่
ค่ะ
คุณต้องอยู่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะเพื่อใช้หนี้ให้หมดทำไมไม่มาถามฮะ
ค่ะ
แล้วรวมทั้งน้ำเนี่ยนะฮะที่คุณไปลงโทษแล้วเนี่ยนะครับกำลังเตรียมการที่จะลงโทษต่ออีกกลายเป็นคดีอาญานะฮะ
อืม
สามจุดห้า แสนล้านเดี๋ยวนี้กลายขึ้นเก้าแสนล้าน
ไปอีกเท่าหนึ่ง
ยังไงก็ตามเนี่ยในวันนี้มีวิถีทางเดียวในการที่จะทำให้เศรษฐกิจมันกระเตื้องขึ้นมาได้สักเล็กน้อยก็คือการลงทุนโครงสร้างขนาดใหญ่
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยประเทศที่เขาจะมาลงทุนโครงสร้างขนาดใหญ่นี่เขามาเตือนคุณเลยฮะว่าขอให้คุณเนี่ยรีบกลับไปนะครับปกครองประเทศบริหารประเทศให้กับพลเรือนโดยเร็วที่สุดฮะเอาเอาสไลด์ขึ้นมาเลยนะครับก็คือกลุ่มนักธุรกิจนี่เข้าพบพลเอกประยุทธ์นะฮะเพื่อเรียกร้องคสชคืนอำนาจให้กับพลเรือนก็คือให้เป็นประชาธิปไตยนั่นเอง
อืม ค่ะ
นะครับอย่างที่ คุณแอน ได้กราบเรียนท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือในโคบายาชิเนี่ยให้เหตุผลบอกว่าการเมืองของไทยฟังไว้นะฮะไม่ใช่ผมนะฮะขอให้ผู้มีอำนาจทั้งหลายนะฮะโดยเฉพาะยิ่งก็คือท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะท่านประจินจันทองนะท่าน อะไรผมก็จำชื่อไม่ได้นะฮะ
ค่ะ พลเอกประวิตรเหรอคะ
เอาละไม่เป็นไร ประวิตรวงษ์สุวรรณอะไรบรรดาท่านมีอำนาจทั้งหลายเนี่ย
วงษ์สุวรรณ คสชทั้งหลายนะคะ
มาฟังดูนะว่าเอกชนญี่ปุ่นเขาว่าไงคือผู้นำทางธุรกิจนะฮะเป็นสไลด์ที่สามเลยนะครับ ในโคบายาชินี่ให้เหตุผลว่าการเมืองของไทยเนี่ยมีความสำคัญต่อการตัดสินใจ เห็นไหมฮะการเมืองไทยนะการการเมืองไทยนะฮะแปลว่าถ้าเป็นเผด็จการถ้าเป็นกฎอัยการศึกนะถ้าเป็นการรัฐประหารเนี่ยก็แปลว่าเขาไม่เอาอะนะเขาบอกเลยว่าการเมืองไทยมีความสำคัญต่อการตัดสินใจของนักธุรกิจนักลงทุนจากญี่ปุ่นมาก
ค่ะ
หากประเทศไทยมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเห็นไหมฮะเขาใช้คำว่าเลือกตั้งเลยนะฮะ เคอีดันเลนก็พร้อมที่จะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคในประเทศไทยอย่างเต็มที่ผมยังสงสัยว่าพูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะทางญี่ปุ่นนะผมอยากจะถามนะฮะแปลว่าท่านนายกนี่นะฮะประยุทธ์จันทร์โอชากำลังจะเดินทางไปดูเหมือนจะเป็นวันที่แปดนะถึงวันที่สิบนี่นะเพื่อไปเจรจาลงนามในการที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงนะความเร็วสูงจากกรุงเทพเชียงใหม่นะผมไม่แน่ใจว่า ทางฝั่งทวายนะครับกับทวายเนี่ยนะฮะวิ่งไปยังกัมพูชาทะลุไปยังไส้ง่อนเนี่ยด้วยหรือเปล่าไม่รู้ นี่นี่ท่านพูดอย่างนี้แปลว่าท่านต้องการที่จะมาลงทุนภายหลังจากที่มีการเลือกตั้งใช่หรือไม่ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเตรียมไปตอบนะฮะผมว่าเขาก็แฟร์ดีนะ เข้ามาพบก่อนที่ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยจะเดินทางไปก็แฟร์ดีมากเลยนะก็บอกว่าเนี่ย เขาพร้อมที่จะมาลงทุนหลังจากที่มีการเลือกตั้งเห็นไหมลงทุนในระบบโครงสร้างพื้นฐานก็หมายถึงไอ้รถไฟความเร็วสูงนี่แหละนี่คุณแอนอ่านสไลด์ที่สี่ต่อเลยครับ
ค่ะ การเข้าพบของกลุ่มนักธุรกิจญี่ปุ่นครั้งนี้ค่ะ มีขึ้นก่อนที่พลเอกประยุทธ์นั้นจะเดินทางไปเยือนประเทศญี่ปุ่น ในวันอังคารที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อพบกับทางนายชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรี แล้วก็ยังมีกำหนดการพบกับตัวแทนของเคอิดันเรนอีกครั้งด้วย โดยมีจุดประสงค์เพื่อขอให้ญี่ปุ่นค่ะ เข้ามาลงทุนสร้างระบบคมนาคมเชื่อมต่อเขตเศรษฐกิจต่างๆในประเทศไทย รวมถึงขอให้มีการลงทุนในอุตสาหกรรมสิ่งทอรถยนต์แล้วก็ยางพาราสำหรับเคอิดันเรนค่ะ มีสถานภาพเป็นสหพันธ์นะคะ ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นตัวแทนของบริษัทถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้า แห่งนะคะ กลุ่มอุตสาหกรรม หนึ่งร้อยสิบสอง แห่ง และองค์กรด้านธุรกิจระดับภูมิภาคอีก สี่สิบเจ็ด แห่ง ซึ่งมีอิทธิพลแล้วก็เป็นตัวแปรสำคัญต่อเศรษฐกิจของญี่ปุ่นสูงเลยค่ะ
ผมอยากจะเชิญชวนสนชนะไปตะคอกใส่
<laughs>